อ่ะ
มันอยู่ในตัวของผมจริงๆอ่ะ
เอ้ยหยุด เพราะมันไม่มีจริง
อ่ะ
ตั้ง bad voice อะไรของคุณเนี่ยมันไม่มีเพราะงั้นเฮ้ยหยุด เพราะมันไม่มีจริง
อ้าวเฮ้ย หมอ
อืม
มันอยู่ในตัวของผมเหมือนปลิงอะ
no no หยุด เพราะมันไม่มีจริง ตั้ง bad voice อะไรของคุณเนี่ยมันไม่มีจริง
มันมีจริงหมอ
มันไม่มีจริงครับ
มันมีจริงหมอมันมีหมอ
มันไม่มีจริงคุณตะวันวาด
แล้วเวลามันจะมาสิงผมอย่างเงี้ย มันจะมีเสียงตึชแรงๆก่อนทีนึงอะแล้วมันก็จะกวนตีนแบบแตนแตน
เออคุณคุณเป็นอะไรเนี่ยแต่แต่ตั้ง bad voice ช็อกเลยที่หมอมาบอกว่ากูไม่มีจริง กูให้มึงพูดอีกทีว่ามึงหรือกูที่มันเป็นเปลงมึงคิดถึงกูสักนิดมึงฟิตมึงเล็ดเพราะกูยอมให้มึงมาพิงกูบอกเลยนะตอนเนี้ยมึงไม่มีกูเท่ากับมึงไม่มีกินนะสัตว์
คุณ คุณ
ไอ้สลัด
เฮ้ย
ทำมาหาหมอบำบัดอ๋อมันไส้วะ
โอ้โห
ทำมาหาทางกำจัดโกมันไส้วะ
เฮ้ย
กูเผลอแล้วแว้งมากัดนอผ่าตัดกูก็ไม่หลุดกูจะไม่หยุดแม้มึงสะบัดสลัดยังไงก็ไม่หลุดเพราะกูนี่แหละที่เป็นต้นตำรับบูชากูเธอเอาธูปมาจุดทำมาเป็นแอะอีออกอึดอัดตัวมึงมันธรรมดาตัวกูนี่แหละที่มันเป็นภาคปฏิบัติก่อนมึงจะมาคิดกำจัดกูมึงรับให้ได้เท่ากูก่อนจ้ะอ่ะคืนร่างกายแป๊บหนึ่งคอแห้งแต่แต่